ค่ะกลับเข้าสู่รายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะ หากท่านผู้ชมท่านใดมีประเด็นข้อกฎหมายต้องการสอบถามอาจารย์ปรเมศโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ หก ค่ะเมื่อสักครู่เราเราพูดถึงเรื่องของมาตรการการป้องกันนะคะหลังจากที่เจอหนุ่มนะคะที่นั่งรถมาจากโคราชมาลงหมอชิด
ครับ ห้า
ภายในกระเป๋าเนี่ยบรรทุกสัมภาระใช่
มีทั้งอาก้ามีทั้งระเบิดมีทั้งเครื่องกระสุนปืนเยอะปืนสั้นก็มี
เยอะมาก นะคะ อืม
จริงๆแล้วเนี่ยตอนเรามองมองอย่างนี้ถ้าใครไปเทียบกับอเมริกาอเมริกาก็มียิงกันในรอบแบทแมนหนึ่งรอบใช่ไหม
อืม ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
และโบสถ์ซิกอีกรอบนึงแค่สามสัปดาห์
อืม ค่ะ
โบสถ์ซิกนี่ตายไปหกแบทแมนเนี่ยตายสิบกว่า
อืม
นะครับก็มีการเรียกร้องให้ควบคุมอาวุธปืน
ค่ะ
ปรากฏว่าประธานาธิบดีของอเมริกาเนี่ยโอบามาก็บอกไม่ควบคุม
อืม
ต้องเข้าใจวัฒนธรรมเขานิดนึงคนเราเลยนะไทยกับอเมริกาเนี่ยเราอย่าไปเอาเข้ามาหมด
ค่ะ ไม่เหมือนกัน
เรานักเรียนนอกไปกลับมาแล้วจะเอาแบบต่างไม่ใช่คืออเมริกาเขาโตมาด้วยอาวุธ
ค่ะ อืมเขาพกกันอยู่ตลอดอืม
ดูหนังคาวบอย ดูหนังคาวบอย
ค่ะ
คือการต่อสู้ของเขาเขาแย่งชิงกันตั้งแต่ต้นใช่ไหมแล้วเขามีวิธีการความเป็นสุภาพบุรุษของเขาคือการฟันดาบหรือการชักปืนมายิงกัน
อืม ค่ะ อืม
มันวัฒนธรรมของเขาโตมาจากตรงนั้นเขาก็คิดว่าสิทธิในการป้องกันตนเองโดยใช้อาวุธเนี่ยค่อนข้างสูง
ค่ะ อืม
แต่ของเราเนี่ยจำกัดสิทธิในการป้องกันตนเองโดยการใช้อาวุธ
อืมค่ะ
นะครับ เราจะเห็นคนที่ดีๆถูกคนร้ายยิงเพราะคนดีไม่มีปืนแต่พอคนดีจะมีปืนบ้างก็ไม่ได้มีโอกาสสู้
อืม ค่ะ
ใช่ไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นในคนกลุ่มหนึ่งก็พยายามจะเอาอาวุธเนี่ยมาขายให้
อืมค่ะ อืมอืม อืม
อย่างผมเคยเป็นอัยการอยู่ที่ชลบุรี
ค่ะ
ชาวบ้านตำรวจเขาไปจับชาวบ้านมาคนหนึ่งแกอยู่ในขนำนะเฝ้าไร่อยู่นะไร่อ้อยนะ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ปืนลูกซองพกสั้นกระบอกนึงปืนค้อนตราควายจากอุทัย
อืม ค่ะ
สมัยนั้นก็กระบอกละสามร้อยไอ้ลูกปืนเม็ดหนึ่งลูกปืนนัดหนึ่งคือปืนลูกซองเบอร์สิบสอง
อืม ค่ะ อืมอืม
เสียบไปตรงหลังคาบ้าน
ค่ะอืม
ตัวบ้านแกเนี่ยห่างจากถนนห่างจากถนนแดงนะอยู่ในไร่นะห่างจากถนนแดงเนี่ยประมาณสองกิโลกว่า
ค่ะ อืม อืม
ถนนแดงเนี่ยห่างจากถนนมอตอยเนี่ย
ค่ะยางมะตอย
ยี่สิบกิโล
ค่ะ
คำถามคือว่าถ้าถ้า
อืม
ใครไปปล้นแก
อืม
หรือไปทำร้ายแก
ค่ะ
ใครจะช่วยแก
อืมจริงนะคะเพราะว่าอยู่ห่างไกล
และแกก็พกปืนอันนี้ไว้แกก็พกปืนนี้แล้วแกก็มีลูกปืนแค่ลูกเดียว
อืม ค่ะ
แกยิงได้นัดเดียวลูกซองออกไปเนี่ยถ้าคนร้ายมา สามสี่ คนเรียงแถวมายิงถูกหมดถูกหมด
อืมเสร็จแน่อืมค่ะ
แต่ถ้ามันมากันกระจายกันแกได้แค่ครั้งเดียว
อืม
มันก็เกิดคำถามก็ว่า
ค่ะ
แกควรจะมีสิทธิ์มีอาวุธปืนไหม
อืม
นี่มันก็เป็นคำถามเหมือนกันนะ
ค่ะ
มันคอนฟลิกต์เหมือนกันการที่มีอาวุธปืนของเราเนี่ยยอมให้มีอาวุธปืนเก็บไว้ที่บ้านแต่การจะได้อาวุธปืนมาเนี่ยยาก
อืม ค่ะ ยากอืม
และเหมือนเนี่ยการคุมอาวุธปืนเนี่ย
ค่ะ
เคยมีเพื่อนผู้ว่าการจังหวัดสมุทรปราการท่านหนึ่งผมจำชื่อท่านไม่ได้ขออภัยจำชื่อท่านไม่ได้
อืม
ท่านบอกวิธีคุมอาวุธปืนมันไม่ยากนะ
ค่ะ
คุณเอสาจะซื้อปืนใช่ไหมพอซื้อปืนปั๊บเอาปืนมาให้กองพิสูจน์หลักฐานทดลองยิง พอยิงเสร็จก็บันทึกเกลียว
อืม ค่ะ
ตามลูกกระสุน
อืมอืม
ก็เป็นทะเบียนปืน
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าเราเนี่ยมันมี
ก็จะรู้ว่าใครถือครองอยู่
เออ
นะคะ
คือถ้าปืนกระบอกนี้ไปใช้ยิงที่ไหนเนี่ยไอ้ลูกปืนในเวลามันออกจากลำกล้องเนี่ย
อืม
มันจะวิ่งหมุน เพราะในลำกล้องเนี่ยมันจะเป็นเป็นเส้นอ่า
อืม แล้วมันจะรู้เลยว่าใครเป็นคนยิง
คล้ายๆคล้ายๆ
อืม
fingerprint อะ
อืมอืม
รอยพิมพ์นิ้วมือ
อื
ใช่ไหมครับแต่ว่าปืน
ม ว่าออกมาจากกระบอกของใคร
ออกจากกระบอกไหน
อืม
แต่ของเราเนี่ยไม่มี
ค่ะอืม
นะครับของเรายังคิดจะทำแต่ยังไม่ได้ทำแต่ว่าทำวันนี้ยากแล้ว
ค่ะ
ยากแล้ว
อืมอืมใช่
ใช่ไหมครับทีนี้คนที่เขาจะทำตรงนี้ได้เนี่ยอย่างคดีที่สมุทรสาคร
ค่ะ
เราตามหาปืนกล็อก
อืม อืม
ที่ใช้ยิงผู้ตาย
ยิงอบจอืม
อ่า
นะคะ
มันมีอยู่ทั้งหมดแปดกระบอกแต่เราไม่มีพิมพ์ไอ้ไม่มีพิมพ์รอยพิมพ์นิ้วมือของปืน
อืม ค่ะ
ถ้าเรามีเนี่ยนะเราไม่ต้องไปตามยึดเลยแล้วมันก็เป็นการพิสูจน์ได้ชัดเจน
ค่ะ ก็จะเห็นต่างชาติเวลาที่มีการยิงปืนกราดก็จะรู้เลยนะว่าออกมาจากกระบอกของใครสามารถตามคนที่กระทำผิดได้เลย
ใช่ เขารู้เขารู้ อ่าเขาจะมีการทำ อ่า เขาจะรู้ว่ารอยรอยกระสุนปืนที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นรอยแบบไหน
นะคะอืม อืม นะคะแต่แต่เดี๋ยวเราค้างเรื่องนี้ไว้ก่อนนะคะ
อย่างน้อยเนี่ยมันตามได้ไหมโอเค
อาจารย์มีสายมาแล้วค่ะ คุณรุ่งทิวานะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณรุ่งทิวาคะ คุณรุ่งทิวาคะสวัสดีค่ะ
ยังอยู่หรือเปล่าครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวเชิญเลยครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
อะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับฟังทางโทรศัพท์นะครับ
อ่าอยากปรึกษาเรื่องเช่าอ่าเช่าบ้านนะคะ
ครับ
ค่ะ เป็นยังไงคะ
คือดิฉันเช่าบ้านหลังเนี้ยอยู่มายี่สิบสามปีแล้วล่ะค่ะ
อืม
อืม
และทีนี้เจ้าของเขาจะขายอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ดิฉันมีสิทธิ์อะไรบ้างคะ
เขาจะขายใครล่ะ
เอ่อเขาประกาศขายประกาศขายในราคาสามสิบห้าล้านนะคะ
อืม
และบ้านนี่ก็เป็นเป็นบ้านไม้สองชั้น
ค่ะ
ดิฉันอยู่มาสามเออยี่สิบสามปีนะฉันก็ซ่อมอะไรมาตลอดเลย
ครับ
พอปลวกกินเสาดิฉันก็ซื้อเหล็กมา
อืม
อ่า
ใส่อะไร
ค่ะ
อันนี้คือเราอยู่เราเราเช่าบ้านเขาจริงจริงๆแต่ไอ้ไอ้ซ่อมเล็กน้อยแต่เราซ่อมได้ซ่อมใหญ่เนี่ย
หลังคา ค่ะ
อืม
เป็นหน้าที่เขาการเช่า
ค่ะ
ไม่ไม่มีเลย
บ้านเนี่ยนะครับ ทีนี้เนื้อที่มันเท่าไหร่ล่ะ
เนื้อที่พ่อข้างหลังนี่มันยังเป็นตึกสามชั้นนะมีสามคูหานะคะ
ครับ
อืม
ดิฉันอยู่ไอ้หลังตึกอะค่ะ แต่ว่าที่ที่เดียวกัน
ค่ะ อืม คือเขา
แล้วก็หน้าบ้านดิฉันนี่ก็มีประมาณอ่ามีที่ว่างประมาณสองเมตรอะค่ะ
อืม
อืม คือเขาขายเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วบ้านที่คุณลุงทิวาอยู่ก็คือกินบริเวณที่เขาขายด้วย
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะเพราะเป็นเนื้อเนื้อเดียวกันที่เดียวกันนะคะ
อืมนะคะ
อ่าคือถามถ้าถามว่าเรามีสิทธิ์อะไรมากไหมเราก็ไม่มีสิทธิ์อะไรมากนักนะครับเพราะเราแค่ผู้เช่า
อืม อืม
ถึงจะเช่าอยู่ห้าสิบปีก็ค่าเท่ากัน
ค่ะ
ถ้าผู้ให้เช่าไม่เข้าใจหรือไม่เห็นอกเห็นใจ
อืม
แต่ถ้าผู้ให้เช่าเข้าใจและเห็นอกเห็นใจว่าการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนั้นก็ควรจะในขายบอกขายเราก่อนในราคาที่เหมาะสม
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับสมมติถ้าขายคนอื่นสามล้านห้าอาจจะขายเราสัก
อืม ค่ะ
สามสิบห้าล้านนะคะ
สามล้านได้ไหม
เขาขายสามสิบห้าล้านนะคะ
สามสิบห้าล้าน
อืมแต่กินบริเวณกว้างอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีตึกแถวด้วย
ค่ะมีตึก
อืม แล้วก็มีบ้านคุณลุงทิวาด้วยนะคะ
แถวอยู่สามคูหา ค่ะค่ะ
อืม
ก็ต้องยอมให้เขาขายล่ะครับเราทำอะไรไม่ได้หรอก
ค่ะ
เราไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรเลยเลยนะ
ไม่มีหรอกครับไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรครับ
อืมเพราะว่าเราเช่าเขาอยู่ใช่ไหมคะอืม
เราเช่าเขาอยู่แล้วบ้านนี้บ้านเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออคือความจริงนะคุณลุงที่วางนะครับบ้านเนี่ยถ้าปวกกงปวกกินเนี่ยมันไม่ใช่ซ่อมเล็กน้อย
อืม
มันเป็นซ่อมใหญ่เจ้าของบ้านต้องซ่อมแต่
ใช่ ไม่
อืม
ถ้ากรอนประตูหลุดบานประตูพังอันนี้ซ่อมเล็ก
ค่ะ
ไม่ไม่มีเลยเจ้าของบ้านต้องอยู่อยู่อยู่สมัยยายเขา
น้อยผู้ ผู้เช่าต้องทำ
อืม
แล้วยายเขาก็เสียไปแล้วทีนี้ลูกของยายแม่แม่ของนี่เขาก็เสียไปเมื่อสองเดือนที่แล้วแล้วลูกชายกับลูกสาวก็จะขายอ่ะ
ค่ะ
อ๋อ
อืม เราเราลองเข้าไปพูดคุยกับเขาหรือยังคะว่าอยากจะขอ
ค่ะ
ขอแบ่งขายได้ได้ไหมขอแบ่งซื้อได้ไหม
ซื้ออืม ค่ะ
เขาก็ไม่แบ่งเขาจะขายทั้งหมดเลยอะค่ะ
เออเขาอยากได้เงินก้อนก้อนใหญ่ไง
อืม
ค่ะ
ค่ะอืม
ถ้างั้นก็เตรียมตัวย้ายสิครับอย่าอยู่เลย
เขาแจ้งหรือยังคะ
เอ่อ
เรื่องของ
ค่ะ
วันย้ายหรือว่ายังไงอะค่ะ
ยังเลยเพราะว่ายังแบบ
ยังขายไม่ได้
แฟนก็อายุมากแล้วเราก็ไม่มีเงินที่จะไปไปเซ้งเซ้งทีทีก็ตั้งสามปีห้าปีก็ตั้งสี่ห้าแสนอย่างเงี้ยค่ะเพืราะว่าที่ตรงนี้อีเป็นที่เป็นตลาดพลอยอะค่ะ
อ๋อ อ ม ค่ะ
ที่ไหนจันทบุรีเหรอ
อยู่ไม่ค่ะอยู่แม่สอดจังหวัดตาก
โอ
อ๋อ อยู่ตากนะคะ
้
อืม
แล้วขยับออกมาหน่อยไม่ได้แล้วจากเลยจากแม่สอดมาไม่ได้เหรอ
เพราะมันมันเราก็ทำอาชีพอย่างนี้อยู่แล้วค่ะแล้วทีนี้
อ๋
อ๋อค่ะ
ก็ไม่ได้ทำเพราะว่า ค่ะ
อติดกับอาชีพอยู่ด้วย
อืมอืม
ค่ะ
ก็ต้องพยายามขยับขยายแล้วครับต้องพยายามขยับ
นะคะ
แบบว่าเราเราขอค่าแบบว่าถ้าถ้าเราไม่ย้ายแล้วเขาก็จะเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไป
ขยาย
ฟ้องร้องศาลบอกว่า
เขาฟ้องได้อยู่แล้วนะครับเขาฟ้องทีนี้
ไล่ไล่ที่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สัญญามันไม่มีสัญญาเช่าใช่ไหม
มีเอ่อทำตั้งแต่สามเจ็ดจากสามเจ็ดก็ทำสี่ศูนย์จากสี่ศูนย์ก็ไม่มีทำมาเลย
อืม
ก็เท่ากับอยู่กันเช่าโดยไม่มีกำหนดนะครับ
แล้วที่ ไม่แล้วก็พอพอแม่เขาเสียไปแล้วก็ลูกเขาเพิ่งมาทำเมื่อปีต้นปีต้นปีนี้เองอะค่ะ
อืม
ทำ
ค่ะ
ทำปีต่อปี
เป็นสัญญาเช่าระยะกี่ปี
ปีเดียวค่ะ
ปีเดียวเดี๋ยวครบปีเขาก็ไล่แล้ว
อืม ค่ะ
ถ้าครบปีเขาไล่ก่อนถ้าเขาไล่ตอนครบปีเนี่ยเราก็ไม่มีสิทธิ์อะไรเลย
เหรอคะ
อืม
แต่ถ้าเขาจะไล่ก่อนที่ครบปีเนี่ยเขาต้องชดเชยให้เราบางส่วน
อืมค่ะ
อืม
คือถ้าเป็นตามสัญญา
ถ้าตามสัญญาเขาไม่ต้องจ่ายอะไรเลยแต่ถ้าเขาจะเลิกก่อนสัญญาเขาอาจจะจ่ายค่าขนย้ายให้บางส่วนครับ
อืม อืมค่ะ อืมนะคะ
อ๋อ เราเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเรียกร้องบอกว่าเออฉันจะขอค่าจะ
ไม่มีหรอกครับ เพราะเราไม่ใช่เจ้าของ
ขอค่าขนย้ายอะไรพวกนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะ
อืมเราไม่ได้หรอกแล้วทำไมเช่ามาตั้งสามสิบกว่าปีทำไมทำไมทำไมไม่หาบ้านเองสักทีล่ะ
อืม ค่ะ
หาแล้วแล้วก็ขายไปแล้ว
อ๋อ
น่า
ค่ะ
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 อืม นะคะ เพราะว่าเช่าเขาอยู่ด้วยเรา
ค่ะ
เอ
คงเรียกร้องอะไร
อ
ค่ะ
ไม่ได้อะนะคะ
เนี่ยเวลามันตอบคำถามมันตอบยากไหมทำไมเช่าอยู่นาน
อืม นะคะ
ค่ะ
นะก็ต้องขยับขยายแล้วครับขยับขยายดีกว่าครับ
ลองลองหาทางขยับขยายเอานะคะ
ค่ะค่ะ
นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณ
ครับ
ค่ะขอบคุณมาก
ค่
ครับ
สวัสดี
ะสวัสดี
คือ
ค่ะ
ค่ะ
คือต้องเข้าใจว่าเราเป็นผู้เช่านะครับทีนี้ผมบอกเช่าสามสิบปีเนี่ยพอเราถามเขาก็เคยหาแล้ว
อืม ค่ะ เราก็เห็นใจนะคะอืม
แล้วขายแล้ว คือมันเป็นข้อคิดนะครับคนเรามันก็คงเช่าไปอยู่ตลอดชีวิตไม่ได้หรอก
ใช่นะคะ และยิ่งทำธุรกิจด้วย
คนคน
น่าจะทำธุรกิจพวกพลอยอืม
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิถึงบอกว่าทำธุรกิจฟอยแสดงว่าเคยซื้อแล้ว
อืม
เคยซื้อแล้ว
นะคะ และอาจจะแบบว่าไม่คุ้ม เช่าอยู่ดีกว่าอะไรประมาณนั้น
ก็ ที่จริงเนี่ย
ค่ะ
คุ้ม
อืม
ที่จริงเนี่ยคุ้มถ้าเราทำอย่างนี้เราทำเราเช่าเขานะ
ค่ะ
แบบแบบร้านอาหารเนี่ยไปเช่าเขาเนี่ยเราคนคนเช่าไม่ได้คนทำไม่ได้อะไรเลย
ค่ะ อืม ค่ะเพราะว่า
ค่าเช่ากินหมด
บาง ใช่ บางที บางทีค่าเช่าเป็นหลายหมื่นเลยทีเดียวนะคะ
อ่าแพงหมดขาย
อืม
ขายต้องคำนวณเลยอย่างไปเช่าอย่างอย่างไอ้ตู้ขายน้ำเนี่ยนะในห้างสรรพสินค้าเนี่ย
ค่ะ อืม ๆ
เดือนนึงห้าพันเนี่ยวันละต้องสองร้อยนะ
อื มนะคะ
แล้ววันนั้นต้องขายถ้าขายถ้าจะเอาค่าเช่าสองร้อยต้องขายได้สองพันนะ
อืม ค่ะ
ถ้าขายไม่ถึงสองพันวันนั้นขาดทุนค่าเช่าแล้วขาดทุนค่าแรงอีก
ใช่ นะคะ
นะครับก็ต้องเข้าใจนะใครที่เช่าทำธุรกิจต้องคิดใหม่ต้องคิดใหม่ครับวันนี้
นะ อืม ควรที่จะไปหาตึกแล้วซื้อเลยดีกว่านะคะสู้เอา
ใช่ ยอม
สู้เอาไปผ่อน
เจ็บตัว
ขายดีกว่า
ขาดทุนก็ยังเป็นของเรา
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
ถ้าเราเช่าเขาห้าพันเราต้องขายให้ได้อย่างน้อยวันละสองพันถ้าไม่ครบสองพันเราขาดทุนแต่ถ้าเราซื้อเองเนี่ยมันขาดทุนยังไงมันก็อยู่กับที่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อึดอัดหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ไปได้
อืม ใช่นะคะยังมีทางที่เป็นของ
ใช่ไหม อ่า
ของของตัวเองนะคะ
นะครับก็ก็เตรียมตัวนะครับท่านเมื่อสักครู่ที่อยู่แม่สอดก็เตรียมตัว
อืม อืม
ผมว่ามองทำเลดีๆแล้วสะสมทุนเอาไว้สำหรับเปิดกิจการใหม่ดีกว่านะครับอ่ะ
อืม นะคะ ส่วนเมื่อกี้ที่คุณสมที่สายหลุดก็โทรกลับเข้ามาใหม่นะคะเมื่อกี้มีสายจากทางบ้านมาแต่ว่าสายหลุดไปแล้ว
อ่ะ
แต่ว่าถ้าใครที่อ่ายังนึกไม่ออกนะคะ ก็ฟังเราไปเรื่อยๆ แต่ถ้านึกออกแล้วก็โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ถึงหกนะคะ
อ่า ครับ
อาจารย์ประเมศ
คือคือทั้งหมดอะระบบที่เราคุยกันมาว่าจะเรื่องเรื่องอาวุธปืนเรื่องลูกระเบิดเรื่องการขึ้นรถบขสระบบนี่มันควบคุมได้หมดแต่ยอมรับไหมว่าเราหละหลวมกันมานาน
อืมค่ะ อืม จริงค่ะอืม
เราหละหลวมตลอดแล้วครับไปดูอะไรก็ได้เดี๋ยวนี้โรงหนังเราก็บอกโรงหนังนั้นเดี๋ยววันหนึ่งเราก็บอกว่าโรงหนังเนี่ยมีห้องพิเศษปรากฏมันไม่เข้าไปดูหนัง
ค่ะ อืม ค่ะ
มันเข้าไปทำอย่างอื่นแทนใช่ไหมเนี่ยคือมันทำอย่างแล้วไปอีกอย่างนึงเหมือนกันทุกทุกอย่าง
ทำอย่างอื่นอืมนะ อืม
ละละหลวมหมดแล้วยังยังนั่งมองเมื่อเช้านั่งมองอันนี้ไม่ได้นินทาใครนะเมื่อเช้ามีรถรถทหาร
ค่ะ อืม ค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์ทหารนำหน้าสองคันมีรถเบนซ์เข้าใจว่าเป็น
อืม ค่ะ
รัฐมนตรีหรือเป็นใครก็ไม่รู้แล้วมีรถปิดท้ายอีกคันนึง
อืม ค่ะ
วิ่งแบบอภิสิทธิ์เลย
อืม
หมายความว่าเข้าได้ตรงโน้นตรงนี้
ค่ะ
ผมบางทีนั่งนึกมันจะรีบอะไรกันขนาดนั้น
อืมทำไมรีบแล้วทำไมไม่ไปก่อน <laughs> นะคะ
เอ อคือมันกลายเป็นว่าแล้วมันก็พอไปต่างจังหวัดเราก็จะพบคนกลุ่มคล้ายๆกลุ่มนี้คือเทศมนตรีมั่งนายกเอามั่ง
ทุกคนละค่ะ อืม ค่ะ
มีรถนำรถอะไร
มีรถนำมั่งอืม
มันเหมือนกับแบ่งชนชั้นอ่ะจริงๆแล้วรถทหารนะผมเจอหลายครั้งแล้วแล้วขับเร็วมากแล้วปาดคนอื่นก็ด้วยนะ
อืม ค่ะ อืม อืม
วันหนึ่งเนี่ยผมจะชนให้ดู
<laughs> จริงๆชนแล้วเรามีความผิดไหมคะ
<laughs> ไม่ผิดอ่ะ
อืม นะคะ
จริงๆรถที่วิ่งเนี่ยไม่ได้ขออนุญาตนะนะรถไซเรนอ่ะ
อืม
ผมต้องเล่นงานก่อนนะรถไซเรนทั้งหลายเนี่ยจะวิ่งได้ต้องเขียนครับรถคันนี้ได้รับอนุญาตจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืมค่ะ
แล้ว
อืม จะได้รู้กันทั่วกันนะคะ
อ่าเนี่ย
ว่ามีการขออนุญาต
ถ้าถามว่าบนบนถนนเนี่ยผิดทั้งนั้นน่ะ
อืม
ที่รถไซลงไซเรนรถมูลนิธิทั้งหลายไปทำให้มันถูกเถอะแล้วมันจะได้อยู่ดีขึ้นอ่ะ
อืม ค่ะ ตอนนี้คุณสมมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณสม
สวัสดีครับต่อเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
พอดีจะถามดูนะคะ เมื่อก่อนนี้เคยค้าขายอยู่ค่ะ ลงทุนค้าขายอยู่นะคะเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ค่ะ
พอดีมีปัญหากัน พอดีมีธุระอย่างค่ะพอดีลูกเขาล้มขา
ค่ะ
ขาหักแล้วเดินไม่ได้ไปผ่าตัดแล้วเดินไม่ได้เป็นปีดิฉันก็หยุดปิดร้านปิด
อืม
อืม
ร้านแล้วก็กลับ
อืม
อืม
มาดูลูก นะคะแล้วพอดีที่เคยพัวพันเนี่ยที่เขามาซื้อของเอาไปขายก็ค้างเงินอยู่เยอะเป็นหลายล้าน
ค่ะ อืมอืมอืม
ครับ
คือคนนู้นมั่งคนนี้มั่งแต่แต่จะถามว่ามีหนังสือสัญญาไหม
ค่ะ